สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาตั้งค่าหน้ากระดาษของ Microsoft Word 2019 นะครับผมทำง่ายๆนะครับสำหรับ น้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่จะทำงานวิจัยหรือว่าเป็นการทำรายงานต่างๆนะครับผม อันนี้นะครับผมก็ให้เข้ามาที่ Microsoft Word นะครับแล้วก็มาที่เค้าโครงนะครับผมแล้วก็มาตรงระยะขอบนะครับ ให้เลือกระยะขอบแบบกำหนดเองนะครับผมเราจะกำหนดระยะขอบของเราเองนะครับซึ่งอันนี้ผมกำหนดเอาไว้นะครับ คือจะบอกอย่างนี้นะครับว่าการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับของรายงานของแต่ละคนนะครับหรือของแต่ละหน่วยงานนะครับมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่สำหรับของผมที่ผมทำรายงานแล้วปรากฏว่ามันออกมา สวยงามนะครับผมเอาแบบว่าสวยงามสำหรับผมละกันนะครับผมก็จะตั้งบน2เซนติเมตรล่าง2เซนติเมตรแต่บางคนอาจจะใช้ล่าง 1.5 หรือบน2แล้วแต่นะครับแล้วก็ซ้ายแต่ซ้ายขวาเนี่ยผมจะฟิกไว้เลยนะครับว่าซ้ายคือ3เซนติเมตรและขวาคือ2เซนติเมตรนะครับ พอเราเลือกขนาดซ้ายขวา3เซนติเมตรและ2เซนติเมตรนะครับพื้นที่หน้ากระดาษ A4 ของเรานะครับจะได้16จะมีพื้นที่ทั้งหมด16เซนติเมตรนะครับซ้ายขวานะครับผมเราก็เลือกกระดาษเป็นแนวตั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าต้องการให้มัน ในงานครั้งต่อไปนะครับที่เราเปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมาในครั้งต่อไปให้มันเป็นค่าที่เราตั้งเอาไว้นะครับก็ให้มาที่หลังจากที่เซตไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับให้มาตรงที่ตั้งเป็นค่าเริ่มต้นนะครับผมแล้วก็กดใช่นะครับอันนี้นะครับเวลาเราเปิดไฟล์ต่อๆไปนะครับผมมันก็จะ ตั้งค่ากระดาษหน้านี้ให้เลย สำหรับ header footer นะครับผมตัวนี้ผมจะตั้งไว้ที่1เซนนะครับ1เซนแล้วก็ล่างก็จะเป็น1เซนเหมือนกันนะครับแล้วแต่นะครับอันนี้นะครับ header footer เพราะว่าบางคนก็จะมีข้อความตรงนี้เยอะบางคนก็จะมีข้อความน้อยนะครับแล้วแต่นะครับผมบางทีก็ตั้งอาจจะตั้งเป็น 1.25 บน 1.25 ล่าง1เซนแล้วแต่นะครับผมอันนี้ผมก็จะใช้เป็น 16 ส่วนตัวหนังสือผมก็จะใช้เป็นอังสนานิว โทษทีครับเป็น TH เป็นไทยสารบัญนิวนะครับผมตัวนี้ก็ การพิมพ์ออกมาก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับผม นี่นะครับผม ก็จะได้อย่างนี้ครับพื้นที่ตรงนี้จะได้เท่ากับ16เซนติเมตรพอดีนะครับผมจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็การ ตัวอักษรนะครับแล้วแต่นะครับบางหน่วยงานก็ใช้ไทยนิรมิตนะครับบางหน่วยงานก็ยังใช้ อังสนานิวอยู่แต่ว่าของผมก็จะใช้เป็นไทยสารบัญนิวนะครับผม ง่ายๆนะครับสำหรับการตั้งค่าหน้ากระดาษของ Microsoft Word 2019 นะครับเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยหรืออยากแชร์ การตั้งค่าหน้ากระดาษเพิ่มเติมก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับผมจะพามา จัด format เอกสารนะครับสำหรับงานวิจัยสัมมนาหรือว่าการจัดทำรายงานต่างๆให้ครับนะครับ ให้มันดูสวยงามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ